วันนี้ถ้าใครสนใจที่จะฝึกภาษาอังกฤษไปกับลูกๆนะคะ ฝึกผ่านกิจกรรม คุณพ่อคุณแม่สามารถสมัครเข้ามาในคลับฝึกพ่อแม่สองภาษานะคะ กิจกรรมในคลับเหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยเป็นตัวเสริมให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกล้าที่จะเริ่มต้น แต่ละกิจกรรมนะคะ มีทุกๆอย่างที่รวมไว้สำหรับเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนถึง สิบสอง ขวบเลยนะคะ ทุกคนทำได้ ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้ แม้คุณจะไม่มีพื้นฐานใดๆมาก่อน ขอบอกว่าง่ายมากและสนุกด้วย Do you want to kick the ball? What do we use our eyes for? Raise your hands if you can tell me.
B.
Red car, red car. What do you see? Next, can you find number one? Squeeze it. Very good. Very good. Use your muscle.
What does the pig say?
What?
Oink, oink.
You can get some and tell me, how is it? Delicious?
Yeah.
Triangle, yes. Star, where is it? Good girl. Is there any airplane?
Yes.
Oh, oh yes. Your point finger. Yeah, let's make a big line down. Very good. แล้วก็เรื่องของกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำแปรงฟันทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับกิจวัตร คุณพ่อคุณแม่จะได้รู้ว่าการฝึกภาษาอังกฤษแบบง่ายๆเนี่ยมันมีอยู่จริง สมัครเข้ามากันเลยค่ะ